สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ เวลาประมาณตีสามนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดสดอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตลาดนี้ก็เป็นตลาดสดที่มีขนาดใหญ่นะครับ ผมไปเดินมา รอบๆนิดนึงนะครับผม ตลาดสดแห่งนี้ผมยังไม่เคยมาเดินนะครับ ครั้งนี้ก็มาเดินครั้งแรก เมื่อกี้ผมไปเดินสำรวจมานิดนึงนะครับจะมาถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ ของกินค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ในตลาด เราไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศข้างในตัวตลาดนะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะ คึกคักเหมือนกันนะครับ ตอนเช้าๆเวลาตีสาม ของกินเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ นี่ก็จะเป็นขนมนะ ตลาดเช้าอำเภออำเภอปราสาทนะครับ นี่เป็นขนม อันนี้จะเป็น ขนมจีนนะขนมจีนน้ำยา เป็นผัด จะเป็นปลาทอดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นผักนะครับ ผัก คะน้าผักชีผักบุ้ง เป็นบรรยากาศข้างในนะครับ คึกคักดีนะครับ ตอนตีสาม แม่ค้าเริ่มมาตั้งแผงแล้วนะครับ นี่จะเป็น น้ำพริกนะครับ นี่จะเป็น ขนมนะครับ เป็นผักบุ้ง ตะไคร้นะครับ จะเป็นใบเตยนะครับ ใบเตยกับ ขิงข่านะครับ ร้านนี้เป็นปลาท่องโกนะครับ จะเป็นพวงมาลัยนะครับ วนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นในซอยนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพริกแห้งกระเทียม กระเทียมนะครับ ตลาดขนาดใหญ่นะครับ ตลาด อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ค่อนข้างจะ ใหญ่นะครับ พวกไส้กรอกนะครับ อาหารสำเร็จรูปนะครับฝั่งนี้ นี่จะเป็นหมูบดนะครับ ตอนนี้เป็นหมูบดเป็นลูกชิ้นนะครับ นี่จะเป็นใบเตยนะครับ บุ้ง กระชาย ก็เป็นกล้วยเป็น ตะไคร้นะครับ แตงกวาถุงละร้อยนะครับ มะละกอร้อยเจ็ดสิบ คะน้าร้อยสามสิบ เป็นถุงใหญ่นะครับ ผักก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ฟักทองร้อยสามสิบ พวกนี้เป็นผักสดนะครับ ก็ขายเป็นยกถุงนะครับ มีแตงกวา มีคะน้า มะระลูกใหญ่นะครับ มะเขือเทศ หอมแดงนะครับ ถั่วงอกนะครับ ผักชีต้นหอมนะครับ ถั่วฝักยาว ของกินเยอะเยอะนะครับ ตลาดเช้า โซนนี้จะเป็นผลไม้นะครับ โซนนี้จะเป็นผักนะครับ ป้าก็กำลังมัดผักนะ ตัวนี้เป็นขนมนะครับ เดี๋ยวผมจะวนกลับนะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยานะครับ ฝั่งนี้เป็นขนมนะครับ เป็นแซนด์วิชนะครับ ตรงนี้เป็นขนมปังเป็นเบเกอรี่นะครับ คนก็เริ่มมาจับจ่ายนะครับ ตอนเช้านะครับ ตีสามนะครับ นี่จะเป็นโซนขนมนะครับ แซนด์วิชนะครับ โซนนี้จะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่นะครับ นี่ก็จะเป็นผักนะครับ โคตรต้ม นี่เป็นหอมแดงนะครับสินค้าจีนนะครับตัวนี้ หอมหัวใหญ่
ได้ได้ได้ยกห้าสิบห้ามาแล้วสอง ขาดขาดเลยแบบ
ฝั่งนี้เป็นปลาทูนะครับ ปลาทูนึ่ง อันนี้จะเป็นอาหารสดนะครับ เป็นไก่สด เป็น ลูกชิ้นนะครับ พวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีเส้นก๋วยเตี๋ยว มีถั่วงอกนะ ฝั่งนี้เป็นอาหารสดนะครับ เป็นอาหารทะเล เป็นปลาหมึก ปลาหมึกเป็นกุ้งสดนะ นี่เป็น ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับตัวนี้ เหนียวหมูปิ้งไก่ปิ้ง ไก่ย่าง มีปลาดุกกำลังย่างเลยนะครับ อันนี้ขายปลาดุก ปลาดุกย่าง แหนมย่าง ไก่ย่าง ตลาดเช้านี่ปกติผมก็ไม่ค่อยได้มาเดินนะครับ พอมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆนี่ก็เลยได้มีโอกาสมาเดินนะ เป็น ร้านขายไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างหมูย่าง ไส้กรอกนะครับ ปลาดุกทอด ร้านนี้ของกินเพียบเลยนะครับ ย่างแจ่วบองนะครับ ไก่ทอดข้าวเหนียวนะครับ ร้านนี้น่ากินมาก เป็นขนมนะครับ กับน้ำพริกปลาป่นนะครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นขนมจีนนะครับ นี่ปลา ปลาทูเค็มนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ประมาณตีสามกว่าๆนะครับ คึกคักดีนะครับ ตลาดอำเภอปราสาทตลาดใหญ่มากนะครับ ฝั่งนี้เป็นขนมหวานนะครับ ขนมมีหลายแบบนะครับ ขนม ที่ก็รับสินค้าไปส่งนะครับ ส่งลูกค้า เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อาหารทะเลนะครับ เป็นปลาหมึก กุ้ง อันนี้เป็น ปลานิลตัวใหญ่ๆนะครับ อันนี้ที่เขา ทำให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ นี่นะครับเข้าไปมันจะมีซอยเข้าไปด้านในนะครับ นี่ที่ขายข้าวหลามนะครับ อันนี้เป็นปลาร้าเป็นน้ำพริกนะครับ ส่วนนี้กิฟต์ช็อปนะครับเป็น กระดาษชำระนะ หน้ากากอนามัย นี่เป็น ผัดหมี่นะครับ นี่ปลาดุกนะครับขายปลาดุก เขาทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ ปลาดุกมีปลาดุกสดกับปลาดุกที่ จัดการไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นขนมครกนะครับ อ่ะ เป็นข้าวเม่านะครับ กับ เห็ดนะครับ นี่เป็น น้ำย่านางนะครับ ก็จะใส่เป็นถุงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็มาแบ่งขายนะครับ นี่เป็นผักนะ กับแตงกวา เป็นผลไม้นะครับ จะเป็นโซน ขิงข่าตะไคร้นะครับ ข่าตะไคร้ ต้นหอม ถั่วฝักยาว ผักบุ้งนะครับ โซนนี้เป็นผักพื้นบ้านนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซน ขายส่งนะครับขายส่งผัก ผลไม้นะครับ นี่ก็จะเป็นยกห่อนะครับ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับก็จะมี มะละกอ มีหน่อไม้ มีมะเขือมีแตงกวานะครับอันนี้ โซนนี้ขายเป็นยกห่อนะครับ ตรงนี้หน้าฝนนะครับหน่อไม้สดก็จะเยอะ นิดหนึ่งครับ หน่อไม้สด มีเป็นมะละกอถุง ตรงนี้น่าจะเป็นข้าวโพดนะครับตรงนี้เป็นข้าวโพด เป็นแตงกวานะครับ เป็นเข้าไปในซอยเป็น ซอยใหญ่เหมือนกันนะข้างใน เป็นต้นหอม แครอทผักชีพริกนะครับ เป็นมะเขือเทศ เป็นมะเขือถุงใหญ่เลยนะครับ ข้างใน ตลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ต่อกันอีก ตลาดใหญ่มากนะครับตลาดอำเภอปราสาท ปกติผมก็ขับผ่านนะครับแต่ผมไม่เคยแวะเข้ามานะครับ นี่เป็นผลไม้นะครับเป็นลำไยเป็นองุ่น ส้ม แคนตาลูป นี่เป็น มะม่วงกับฝรั่งนะครับฝรั่งกิมจู ต้นหอม เป็นผักคะน้า ถั่วฝักยาวมะเขือเทศนะครับ แล้วก็ มะระนะครับมะนาว เป็นขาอ่อนนะครับ นี่เป็นหัวไชเท้านะครับถุงละร้อยเจ็ดสิบ แตง แตงร้อยยี่สิบนะ เขือ มะละกอร้อยสิบบาท โซนนี้เป็นผักเยอะนะครับจะเป็นขายเป็นยกถุงนะครับ ตลาดฝั่งโน้นนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะวนกลับกันแล้วนะครับผม ตัวนี้จะเป็น แตงโมนะครับ นี่เป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับเป็นเส้น เส้นก๋วยเตี๋ยวถั่วงอก ลูกชิ้นนะครับตัวนี้ก็คือ ซื้อไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะครับตัวนี้ ตลาดเช้าๆนะครับ ปกติขับรถผ่านอย่างเดียวนะครับไม่เคยเข้ามาเดินนะ เวลาผมกลับบ้านผมก็จะขับผ่านอำเภอ ปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ผมก็ไม่เคยแวะเข้ามาหรอก ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับที่แวะเข้ามาถ่ายคลิป นี่เป็นหัวปลานะครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ นี่เป็นปลา ปลาส้มนะครับ เป็นปลาส้ม ตรงนี้เป็นผักนะครับ ตอนเช้าลมเย็นดีนะครับ หัวแครอทหัวไชเท้า มะเขือเทศ ข้าวโพด มะเขือฟักทองนะ โซนนี้เป็นผัก อันนี้จะเป็นปลานะครับ ปลาที่เขาทำไว้หมดแล้วนะครับก็ไป ทอดไปย่างได้เลยนะครับ เป็นถั่วงอกนะ ถุงพลาสติก ขายกระชายนะครับ เราจะวนกลับกันแล้วนะครับก็คือถ่ายโซนนี้ก็จะ กลับกันแล้วนะครับ เป็นผัก จะเป็นปลาทูเค็มปลาทูมันนะ แล้วก็เป็นปลาทูนึ่งนะครับ นี่เป็นผัดหมี่ผัด ส่วนนี้เป็นผักนะครับผักสด นี่เป็นน้ำพริกนะครับผัก กุนเชียง ปลาส้มนะครับ นี่เป็นข้าวหลามนะ ถุงพลาสติก ตลาดใหญ่นะครับตลาด คือปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะ เป็นขนมนะครับ ตัวนี้เป็นขนมนะครับ อันนี้เป็นปลาท่องโกนะ ปลาท่องโกกับน้ำเต้าหู้นะ นี่จะเป็นพริกแกง ส่วนนี้ก็จะเป็นขนมเหมือนกันนะ ของกินเยอะมากนะครับที่ตลาด นี่เป็นข้าวมันไก่นะครับตัวนี้ เป็นข้าวมันไก่ ที่ก็ทำเป็นห่อเป็นถุงไว้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ตีสามกว่าแล้วนะครับ จะตีสามครึ่งแล้วนะครับ เพราะผมเริ่มถ่ายคลิปตอนประมาณตีสามนิดนะครับ อันนี้เป็น ไข่ปลานะครับหมกไข่ปลาไข่ปลาย่าง เป็น ปลาย่างครับ ตอนนี้ก็เป็นไก่ทอดเป็น หมูทอดนะครับ รถยนต์ก็ขับเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผมครับผมสวัสดีครับ